ครับพี่น้องผมกับเป็นอ่าน้องแจ๊กหันหน้ามานะน้องแจ๊กน้องแจ๊กเนาะครับเนาะมายามเบ็ดโอ้ยบ้าวมีมายิงหนูซื่อๆดอกบ่ได้มีเจตนาอีหยังเลยครับเด้อก็ให้น้องแจ๊กมันหมานครับน้องแจ๊กมายามเบ็ดใส่ยักหลังก่อนครับโอ้ว่ามันผ่านทื่อว่าแม่นบ่เย็นโอ้หัดใส่หัดใส่เนาะครับเนาะเอาเอาเอาตามน้องแจ๊กไปยามเบ็ดพี่น้องผมตามน้องแจ๊กไปยามเบ็ดสิหมานบ่หมานสิถือบ่ถือเนาะครับเนาะใส่เงี้ยหวกแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้นี่แหละครับผมสิผมยาน้องแจ๊กพามายามเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อพามายามเบ็ดเบิ่งเพิ่นว่าสิหมานบ่หมานอีกเรื่องนึงพี่น้องผมแต่ว่าปลามันคือเป็นดึงเบ็ดอยู่ทางพุ่นสันนิอันนี้ว่ามีว่าแม่นครับ
ไอ้เด็กอยู่ฝั่งพู้นครับ
อ๋อห่วยฟังกระสร้างแล้วครับมันติดเฮาก็ไปยามเอาโลดแล้วอืมไปพี่น้องผมไปสุดๆได้มาแล้วหายิงหนูบ่ได้ตะเวนแอมแซมห้อมสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะถือบ่หลังนี่
บ่ครับ
บ่ถือกเนาะครับเนาะครับน้องแจ็คเข้าบ่ถือกพี่น้องผมเออชาว YouTube เนาะพี่น้องเนาะบ่าวมีก็ขอโทษขออภัยบ่ได้ใส่เองพอดีก็อาจจะบ่อยู่ตรงหน้าน้องแจ็คกับน้องนิกน้องนิกว่าใส่แล้วน้องนิกห่วยมาฟ้าวมาทำแมวบัดบัดเทียมันเถือกให้ได้เบิ่งนำได้แม่เราบ่เป็นบ่พระเอกปานนั้นละสิขวาเป็นพระเอกในหัวใจเธอเนี่ยอยู่หั่นบ่บ่ได้จักตัวบ่
มิดครับ
บ่บ่ลูกนะเอาบ่เทียมันหลังนี้ก็บ่ถือพี่น้องผมหลังนี้บ่ถือถือวิสาสยามก่อนก่อนนะมันอยู่นี่มันตรงบ่มีเบ็ดซั่นบ่บ้าบ้าพี่น้องมันต้องมีหลังมาครึ่งหนึงเด้บ่มีอ้าวเบ็ดบ่มีซั่นบ่อยู่นี่
มันหลุดละครับ
ฮะมันห่างโพดเนาะพี่น้องเนาะจากระยะนั้นมานี่เบ็ดหลุดดินี่อุ้ยพี่น้องผมกองคุ้งลุงเลยไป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 อุ้ยมาแจกมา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  กองครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องผมกองครึ่งหนึ่งเลยหวังว่าสิอยู่ให้น้องแจ็คเนาะครับเนาะหวังว่าป๋าสิอยู่ให้น้องแจ็ค อยู่บ่เศร้าเบิ่งดีๆครับผมเศร้าเบิ่งดีๆครับผม
บ่อยู่ครับ
รูดบ่
ครับ
โอ้ยน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม รูดรูดน้องนิกมาฮอดพูดแล้วบ่น้องนิก ฮอดพูดแล้วพี่น้องผมเอา ยามเบ็ดสุดมันพี่น้องผมคันถือปลาจะฟ้าผัวเดินบ้ามีในเด้อสิแลนไป อย่าว่ามีสิแลนไป ถือเต้าหวกเอาเงี้ยหวกมันก็ถือหวกนั่นแหละเนาะครับ น่าน้องแจกนะครับนะไอ้นุ่มวัยรุ่นคนยโสพี่น้องผมไอ้นุ่มหนามุ่นคนยโสไปบุญย่างได้ตลอด บ่ถือให้มันหูไปเอา
บ่ถือจักหลังครับ
บ่ได้ดอก มันต้องมีแนวถือ โอ้ผิดเงี้ย ตามหลังมันต้องเงี้ยฉีกไก่เดียนตัว ครับกันหาฉีกไก่เดียนได้นี่รวยเลยผู้ใดใส่เบ็ดแถวนี่ ว่าที่เรียกว่ามัน ของผ่านเทื่อ ผ่านเทื่อหยังคือที่ใส่เงี้ยนี้วะ ไปพี่น้องผมไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเรียลิตี้โชว์บ่มีพักคลิป อู้
หลวดอยู่บ่ตัวนี้ก็ได้
อุ้ย หลุดอีกอยู่นี่
หลวดครับ
หลุดอีกพี่น้องผม มาดวงบ่ดีเถอะเนาะน้องแจ็คหลุดอีกแล้วพี่น้อง หลุดสองหลังแล้วเด้อพี่น้องเด้อของน้องแจ็ค ฟังทางนั้นเป็นจังไดบ่ฮู้
บ่ได้ตัว
บ่ได้จักตัว โอ้ย
ซื้อหวกเบิดหกสิบบาท
ซื้อหวกมาสองขีดหกสิบบาทพี่น้องผมขันหมกนี่ก็อิ่มเบิดเฮียนเขาเอามาใส่เบ็ดหลังนี่ถือว่า เดี๋ยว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 อย่าฝ่าอย่าฝ่าพี่น้องเออตกน้ำ ไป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  พาถือเบ็ดพี่น้อง เฮียแตกเฮียแตกหรือบ้ามี หลังนี่ถือบ่อย่าฝ่าปวดเด้อ ใส่ ใส่ เหยียบไม่ไพ่ ว้ายมาล้อกันเนาะนี่ก็ได้ ไปไปไปพี่น้องผมไปไปไป โอ้อันนี้ห่วงยังยังอยู่ดินี่โอ้ยเงี้ยห่วงอีหลีพี่น้องผมนี่ เงี้ยห่วงเด้อครับเด้อ หึ บ่ได้สั้นบ่เอาลิดเลียดอยู่เฮ้อหลังนี่คือขวางนี่ เจ๊กแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยังมายามเอาปลาก่อน น้องนิกเอาหันมาหวัดดีไอ้ผู้สาวงามๆเนี่ย
สวัสดีครับ
หวัดดีครับแฟนครับน้องนิกลูกผู้ใหญ่บ้านนี่แหละพี่น้องผมลูกผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวเบาเด้งให้เบิ่งสักก่อนในป่าถือเบ็ดไปแนวใดอย่างนี้ บ่แม่นเอามาเสียบไว้แม่นบ่ครับ
บ่อะไรเนาะ
เออเอาตรงๆป่าธรรมชาติ
บ่บ่บ่ แมนครับ
ใส่ตั้งใจใส่
แมนเดี๋ยวสองตัวนี่ละเบิด เบิดขึ้น
ได้สองตัวนี่ละเบิดขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดภาพหน้าปกเนี่ยโชว์เนี่ย
ปลาดุกเหรอ
โอ้ยพี่น้องผม
ปลาดุกน่ะ
ดุกหน้าพี่น้องผมถือเบ็ดเด้อครับเด้อ ถือเบ็ดถือเบ็ดลางงางพี่น้องผมดุกหน้าถือเบ็ดลางงางเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไป กด เรียกตัวแล้วก่อน
สองตัว
สองตัวเดี๋ยวไปยำหลุมไปยำน้ำกัน
พูดว่า
ครับ
โอ้จะยิ่งจะยิ่งเงิน
หลาย ยิ่งแมวเหรอ แต่ว่าบ่โม่เนี่ย ไอ้ได้เราดิเฮ็ดคลิปเห็นบ่ใน ติ๊กต็อก
เห็นอยู่
เออนั่นแหละ ไว้แล้วคือผมสีโม่ใส่สองตัวเป็นจังไดพี่น้องผม โอ้ลาบเหลียเหลียพี่น้องผม
ขึ้นกันเลยสอง
ลาบนี่เหลียกิน นี่แหละ คันปลาดุกนี่มันสามารถเฮ็ดแนวกินได้หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ ไป มาฟังทางนี้ฮะเขียกมาเบิ้งหลังของหลังนี่บัดเทียเถือก บางมีบ่กล้าเฮ็ดดอก
หลุดแล้วนี่
ฮะ
หลุด
รูดแล้วบ่เย็น สิรูดจังใดได้
นะ
ดึงโอ้ยรูดพี่น้องผม
มันก็เดี๋ยวมา ยามรอบเดียวกันพาเขาเมียแล้วเมื่อคืน
ฮะแม่นบ่ รุ่นไปน้ำกันเอารูดก็รูดไปบัดเทียโชคเทียหมาอีกเห็นแล้วตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบาทน้องแจ๊กเดี๋ยวเด้อให้ไปน้ำเลยเด้อใส่มองได้อีก แล้วนี่มาบ้ามีกู้ให้ มีปัญญาดอกหนูก็ได้เห็นลิดแลดอยู่สิยิงเอากบว่าสั่นกัดหวกพี่น้องหวกเห็นเห็นเลยครับเด้อ ยามเบ็ดกับทีมงานพี่น้องผม ยามเบ็ดกับทีมงานไอ้นุ่มนามนคนยโสลูกพ่อผู้ใหญ่นี่แหละครับพี่น้องผมเหตุผลที่บ้ามีบ่ยอมไปกินน้ำเย็นเฮียนผู้ใหญ่บ้านดูๆก็ย้อนจังซี่ล่ะ บ่ได้ดิพี่น้องผม มันบ่ได้เอา อันนี้ร้านผู้ใหญ่บ้าน แปดสิบหลังบ่ได้จักตัวพี่น้องผม
ไม่ได้ตัวมันขึ้นมันขึ้นก็ไม่ได้จักตัว
มันขึ้นก็บ่ได้จักตัว
หรือหอก็หกสิบบาท
หัวเบิดหกสิบบาท มันต้องเป็นเฮียขี้ไก่เดียนกันบ้านถือมาถ้าเบิ่งความแตกต่างเด้อบาดปลาดุกถือเป็นอย่างที่ห่วยหน่วยนี่กล้าเว้ากล้าการันตีเพราะว่าเขาจันพอดิษมีแต่ปลาดุกอ่อยต่อย
เนี่ยมันมีแต่ปลาดุก
เออ
นี่ไงปลาดุกสอง
ต้องเป็นขี้ไก่เดียนเฮาลงนี่เลยปะ มามามาบ้ามีผ้าโดด ไว้ไปแล้วละเขาก็ได้ โดดเลยพี่น้องผมบ่ย่าน ได้แล้วสองตัว คือว่านี่ไปยิงเอาอยู่ไสก็ไพ่ก่อนนั่นแม่นว่า
อยู่สาเลย
นี่แหละจอมตัดหน้าจักมือสิถือลูกไอ้ลูกกระโพกว่าวมีอ้อยไปหั่นกองหนึ่ง
นี่จานว่า มันยิงกันเหนียวยิงกันเหนียวเลยเนาะ ไปกันเลย
ทางนี่เป็นอ้อยไปย่างดีนี่กองหนึ่ง ใช่ล่ะ อ้อยไปนี่นะเขา นั่นเด้นะ นี่ได้กวางเขาว่าวมี นี่ละ มันยั่งยุ่นนะเพราะว่าเห็นห้อยมันเข่ากองนี้ เอาถือกบ่ถือกพี่น้องมาลุ้นกันน้ำอ้อจอซ้ำนี่อย่าว่าบ่มีปลา เด็กน้อยเขาเรียนรู้จากพ่อจากเมียเขาเนาะครับเนาะ ว่าเขาเฮ็ดจังไดเขาสิได้ปลา น้ำซ้ำนี่บ้ามีก็เห็นมันตามตามอยู่ นี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง หลังนี่ก็บ่ร้อน
หัวมาไป
ถือบ่หลังนี่ค่อยๆจับเบิ่งนะค่อยๆจับเบิ่ง
ถือกันนี่น่ะ
เฮ้ยโอ้ยบ่เป็นเอาปลามาเสียบว้ายพี่น้องอย่าเฝ้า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 เล่นกับมันก่อนมันบ่หลุดดอก เสียบใส่ล่ะ โอ้ยเขาหอดตาปลานี่ทิ่มลงไป ให้พี่น้องได้เบิ่งกันมันไหลปลา
น้ำควันๆแล้ว
อืม น้ำควันควันก็สั่งถือพี่น้องผม
คอ
อันนี้เป็นปลาคอเด้อครับเด้อวางหันได้ดุกแล้วปลาคอเป็นสามตัว
สามเสือ
ไปเบิ่ง บดบาทนี่ โอ้ มันเหรอพี่น้องเพิ่นบาทนี่ ออกยากเสียบตานี่ดึงรถ
บ่ได้บ่ ไอ้จังสิก็
ทิ่มไปสามมือก็ตายกินตัว สวบดีทีนี้นี่เกียนี่
บ่บ่ บ่เป็นตามีเลย
ว้าย มองนี้แห้งคัก
เด็กตัวไว้จากมึง ก็นี่แหล้ว ใส่ น้ำเจ้าเนี่ย <laughs> เบ็ดไปของมัน
ฮะ มา โอ้ยลูกควากสิเอาแพ้มาสอนเอาอยู่บ่นี่บ่ได้ตัวนั่นบ่ ก็แล้วแต่คือดอกว่า
มันนี่แล้วเออ
ฮะ คิดว่ามันสิตายบ่
บ่ตาย
เพราะว่าบ้ามีปล่อยอยู่นี่นะปล่อยอยู่มันมีเทียมอยู่หมองนี่
แล้วมันขึ้นนั่นมาเบิ่งมันไหลเป็น
เออ
เคลื่อนไหลครับเคลื่อน
บ่หมู่เดียวนี่ละแม่มันเห็นตัวแม่มันในคลิปไปเห็นกิโลกว่าพอดีตัวนั้นน่ะ
เห็นแล้ว
คือเงือดคักว่านี่สั้นว่าอยู่นี่แล้วนี่เพิ่นเกยขึ้นไปหันเกยตื้นขึ้นไปหันก็เล่นก็เฮ่รดโดดลงขึ้นพุ่นก็สั่นบ่ได้
พาลูกมากินบ่
ว้าลูกมันอยู่นี่มันสวบ
เอาไปด้วยนี่ไปเก็บ
เอาไก่อีกหลายหลังอยู่บ่
บ่หลายไปเลยสิบกว่าหลังนี่ไหนนี่
อืม
อันนี้ของเก่ามาใส่นี่
ว่า
มันใส่ได้เบ็ดบ่เบิด
คันสิใส่จังซี่ต้องเป็นเหี้ยเขียดให้มันดีดจังน้อยว่าซั่นกับปลาไปเฉียง อืม แต่ว่ากะ คันบ้ามีได้ปล่อยแล้วก็อย่าเอาหัวมันโถย เอามันไปใส่แล้วมันรีบ่บาดนี่มาทางพี่ดีบ้างหั่น ใส่หลังนี่ถือบ่ คนละคนละทางห่วยว่ามันถือบ่เอ้ยหลังนั่น เปียกๆอยู่เด้อ เออ
กับของ
อันนี้คลองบ่
ครับ
อ๋อลูกคอกอยู่น้ำฟังน้องนิกเนาะครับเนาะยามเบ็ดเฮฮาไปน้ำกันพี่น้องผม ลูกคอกมาเบื้องหลังนี่รถนี่ว่ามัน
แต่ว่าหลุดว่ะ หลุดไปมันยังหัว
สายเบ็ดตึงแล้วก็เบ็ดต่ำลง เลือกบ่วะโอ้เลือกเมียอยู่ตัวมอง เมียมันสิออกมาพี่แล้ว สายสายตึงต่ำลงแต่ว่ากับบ่เนี่ยที่เขาเหยียบปลานี่มันน่าสีดินโดเด้ตะเกาเอามาเบิ่งมาลุ้นกัน
มันหลุด
ใส่
คือบ่ตึง หลุดแล้วนี่แม่ หลุดแล้ว
โอ้ยหลุด หลุดพี่น้องผม เป็นภาพมวลๆซื่อๆหา เบิ่งใส่บ่ได้ เบิดแล้ววะ
เบิดครับ
ผุดเด้หลังหนึ่งผุดเสียบอยู่ผุดแม่น
สิเบิดเดี๋ยวแล้วบอกลายหนึ่ง บ่เฮียเบิด
อืม เอา ไป ดูหากินก็ดูได้ทอดละพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องผมเก็บบรรยากาศจะเข้ากะตอนนี้เขาได้สามตัวเนาะนุ่มนิก สามตัว
พอแล้วซ้ำนี่
โอ้ยก็พอแล้วนะครับไปเฮ็ดกินยังไงสิกินเบิด เอา บ่ถืออีกบ่ทางนี่ เอาสองหลังสุดท้ายบ้ามียำให้หลักเสียมลาพระจากพี่น้องไปนะครับว้าอุ้ยนิก อุ้ยมาเบิ้งปวดน้ำ เอาให้มายามเองให้มายามเองพี่น้องเบิ้งฟอดน้ำพี่น้อง นี่มันเป็นตะปาถือตัวใหญ่บ่ขึ้นว่า มาเบิ้งฟอดน้ำพี่น้องผม มันต้องตัวใหญ่ละคันปลานี่เหรอ
ตัวใหญ่ครับ
อีหยังอ้ายเอ้ย
<laughs>
ไปเชียงเอ้ย
ใหญ่เหรอ
อี
<laughs>
โอ้ยกวนเกินว่าน้ำเป็นฟอดเส
ไปเข็งหน่อยครับ
ไปเชียงหน่อยก็ถือพี่น้องผมเอาปล่อยซ้ำ โอ้อย่าไปปล่อยไม่เอาคันได้ก็ต้องเอา
ไปเข็งหน่อยครับ
ไปเชียงหน่อยเนาะครับเนาะเอาปลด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 เฮายามเบ็ดเฮห้าพี่น้องผมบ่เน้นปริมาณ เฮาเน้นคุณภาพเน้นการหาอยากหากินให้พี่น้องได้เบิ่งกันเอารถจอดไปใส่
จอดไว้ข้างหน้านี่จันน่ะ
อืมไปเฮากลับนำกันบ้านมีก็จอดไว้นี่เฮียนพอหำนี่ ไปเฮา เอานี่ก็ของอีกแล้วบาทนี่ มันเบ็ดเบ็ดของมันบ่เบ็ดถือตัวนี่ มาสวยโผดอยู่บ่ฟาดน้ำอีกแล้วพี่น้องนี่ เบ็ดดึงไปยังสีนี่ นี่สายเบ็ดดึงไปแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ของ
ของรูดซะแล้วนี่พี่น้องนี่ นี่รูดของแท้นี่ เดี๋ยวแต่เหอะ เอา
มาผิดทางแล้ว
ขี่ไก่เดียนขี่ไก่เดียนว่าแต่ว่าปลามันขึ้นไปหาเหอะเบิดแล้วขึ้นไปหาเหอะน้ำพอดีพุ่น
งานเรียบมือเอาไปหุ่นแหละ
อันนี้ก็หลุดเอ้ย อุ้ยบ่หลุดดุกยี่ <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งร้อยความน้ำมากันฟังทางนั้นบ่มัน
บ่หมานฟังนี่
กันฟังทางนั้นบ่มันร้อยความน้ำมา มามาปบปบปวดเอาบาดนี่
ถึกแล้วว่า
ว่ามันเทืองนั่นแล้วกันอ้าปากพังงาบพังงาบแนวนี้พี่น้องนี่หลังหมันกันบ้ามีบ่มานำบ่เป็นจังสี่ดอกคนนั่น
โตแล้ว
อ้าเอ้ย โอ้ยพังงาบพังงาบเลยพี่น้อง
ลุก
สิความมาพี่ว่าหยัง
บ่ได้ความแล้วเลยหุ่นไปหุ่น
นี่พี่น้องเบิ่งเอา อุ้ยไข่พร้อม อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่พร้อมวะนี่
ตัวใหญ่เด้อวะ คือเสียวได้เนาะมาเอาแม่เนี่ย
อู้อู้
เอาแม่
อู้จมจมดึงดึงลงไปอีกดึงดึงดึงลงไปอีกดึงพี่น้องผมดึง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  ปลาตัวนี้แสดงว่าถือไม่ไหมดินี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ
บ้านที่หันน่ะ
เออดึง
คือกัน
ถืออยู่อ่ะ
ไกลเลยนะ
ถืออยู่อ่ะ เอาหลังนี่ก่อน เอาเอาปลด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 เป็นปะ
บ่เป็นได้
ห่วยมานี่
เดี๋ยวผมถือกล่องให้อยู่
บ่บ่บ่ถือก็ได้เขามีวิธีปลดอยู่
ตัวแรกในชีวิต
ตัวแรกในชีวิตเอาเปิดถุง เด็กน้อยเด็กดาบปลดบ่เป็นพี่น้องผม ปึ๊บอุ้ยบักใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบ้ามีสิมาแสดงวิธีการปลดปลามือเดียวแล้วก็เทียบที่สุดให้เบิ้งในโลกเนาะพี่น้องเนาะน้องแจ็คปลดบ่เปลี่ยนเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าปลดบ่เปลี่ยนเบิ้งเอาเด้อ ครับเบิ้งเราเรียนรู้
กัดเลย
เรียบร้อยพี่น้องผมขาดแล้วปลดแล้วเรียบร้อยไปยักเอามันเบ็ดว่ามีดอก
เรียบร้อยแล้วครับ
เขาบ่ต้องไปถานุ่มนิก ยักเบ็ดมันยักบ่ยาก
ไปครับมึงยังก็ไป
ถือป่ะ ถือป่ะถือป่ะ จมเว้ยเดี๋ยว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 ไปแล้วพี่น้องผมยี่ ไป เข้าไปกัน เดี๋ยวพี่น้องว่าหลุดดอกใจเย็นๆอันนี้บ่ถือ ไปไปพี่น้องผมบ่ได้เบิ่งจังใดมากับพี่กับน้องถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะถือว่าหมาน เออ โอ้ปักเลียนจังซี่ก็มีพี่น้องผมหลักสูตรการใส่เบ็ดของน้องๆเขาเนาะนี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง นี่อีกหลังหนึ่งห่างกันศอกหนึ่งพี่น้องผมอุ้ยเทียบเทียบ ความไปยังไหนบาทนี่
ความไม่ได้ดิ
เออ เอาซุ่มเอา ยกขึ้นมา ปักควาพี่น้องตายไป ปักควาพี่น้องผมโชว์เลยเฮา โอ้ยังเดียนอยู่พี่น้องว่าท่านตาย อ่าเฮ็ดให้พ่อผู้ใหญ่ภูมิใจเถอะเนาะลูกชายไผเนาะ เอาไปเฮ็ดกินเด้ออย่าเอาไปขายเด้อเมียผู้ใหญ่เลย เอาใส่ถุงไปพี่น้องผม
ต้มปน
บ่มีดอกเอาไปปลานี่เราแจงย่างเดี๋ยวปิ้งหาตัวพุ่น ครับ เอา เอายกมือให้พี่น้องแน่บาดนี่สิอำลาพระจากไปแล้วครับผมพี่น้องผมน้องแจ็คอ่าน้องอันนี้น้องนิกลูกพ่อผู้ใหญ่ อันนี้น้องแจ็ค ครับครับผมเอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคืนทางใดบาทนี่พี่น้องผมคืนทางใดการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้านมีและทีมงานเฮาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกะ น้องไอ้นุ่งมันหมานแหละครับผม เมื่อหลังได้มารับใส่พี่น้องอีกเนาะพี่น้องเนาะยามเบ็ดมาราธอนห้าเฮพี่น้องผม ได้ปลาหาตัว กับบ่ถือว่าหาดเขาเอาเหี้ยหวกปกติขันปลาดุกหลายแนวนี่ต้องเป็นเหี้ยขี้ไก่เดียนไว้พี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ